เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะ ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าของโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำคลองพังงา อาทิ โครงการอ่างเก็บน้ำลำไตรมาส โครงการอ่างเก็บน้ำคลองลำรูใหญ่ โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านหินกลอง เป็นต้นโดยมีนายชูชาติรักจิต รองอธิบดีกรมชลประทาน และผู้ที่เกี่ยวข้องบรรยายสรุป ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทับปุด อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา โดยนายชูชาติรักจิต รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า กรมชลประทานได้ดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดพังงา รวมทั้งหมด 166 โครงการ เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านน้ำ และเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้กับชาวพังงาได้มีไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตร โดยโครงการสำคัญในพื้นที่ลุ่มน้ำคลองพังงาได้แก่ โครงการอ่างเก็บน้ำลำไตรมาส ตำบลบางเหรียง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา มีลักษณะเป็นเขื่อนดินแบบแบ่งโซน สามารถกักเก็บน้ำได้ 5.60 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยรับน้ำจากป่าเทือกเขาสูง หากดำเนินการแล้วเสร็จ จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนไว้ใช้เสริมการเพาะปลูกในช่วงฤดูฝน และการปลูกพืชไร่ในฤดูแล้งของฝายคลองลำไตรมาส ซึ่งจะมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ 6,350 ไร่ และยังได้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในท้องที่อำเภอทับปุดและอำเภอใกล้เคียงอีกด้วย อีกทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในขอบเขตพื้นที่โครงการ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว โดยมีแผนการดำเนินการก่อสร้างในปี 2565 ถึง 2568 ทั้งนี้ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองลำรูใหญ่ ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา มีลักษณะเป็นเขื่อนดินแบบแบ่งโซน สามารถกักเก็บน้ำได้ 12.7 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยรับน้ำจากเทือกเขาหลักลำรู หากดำเนินการแล้วเสร็จ จะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่อำเภอท้ายเหมือง และอำเภอตะกั่วป่ากว่า 5,200 ครัวเรือน และยังช่วยส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทาน 1,200 ไร่ ในพื้นที่ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา และยังเป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอีกด้วย โดยมีแผนดำเนินการก่อสร้างในปี 2567 ถึง 2570 ส่วนโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านหินกอง ตำบลเกาะยาวใหญ่ อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา มีลักษณะเป็นเขื่อนดินแบบแบ่งโซน สามารถกักเก็บน้ำได้ 550,000 ลูกบาศก์เมตร หากดำเนินการแล้วเสร็จ จะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคในพื้นที่ตำบลเกาะยาวใหญ่ อำเภอเกาะยาว กว่า 1,600 ครัวเรือน และเป็นแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเกาะยาวใหญ่ นอกจากนี้ยังมีโครงการทำนบดินบางเตย พร้อมระบบส่งน้ำโครงการอาคารบังคับน้ำคลองน้ำจืด และโครงการอาคารบังคับน้ำโตนดิน ที่อยู่ระหว่างขอรับการสนับสนุนงบประมาณต่อไป